สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้แล้วก็กราฟคริปโตวันนี้จะมาวิเคราะห์ ในส่วนของตัวเหรียญของตัว ADA นะว่ามีมุมมอง ไอเดียในการเทรดอย่างไรรวมถึงอัปเดตสถานะคลื่นคร่าวๆด้วย นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของ ADA ที่เราคุยกันในรอบที่แล้วนะครับ ราคาก็ ลงมาทดสอบโซนแนวรับให้อยู่นะก็คือรู้สึกว่าจะไปชนเราน่าจะดัก sell หรือ short ประมาณตรงโซนเนี้ยราคาขึ้นไปค่อนข้างแรงนะ ก่อนที่จะมีการย่อลงมาที่โซนแนวรับเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ดีขึ้นไปใครที่ได้ซื้อน่าจะพอ ได้อยู่นะรอบนี้กรอบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของสัปดาห์นี้กันบ้าง แล้วก็ ในส่วนของใครนะที่สนใจอยากจะ เริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยเองก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างตรงนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ นะครับ จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเลื่อนไปที่ด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของตัว ลิงก์เปิดบัญชีตรงนี้ อันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง โบรกเกอร์เน็ตนะใครที่สนใจอยากจะลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยตัวเองนะครับ ก็ข้อดีของเขาก็คือฝากถอนไวนะครับ ไม่มีค่า swap นะครับ ตัวทองคำบิตคอยน์เนี่ยไม่มีค่า swap แล้วก็ มีระบบป้องกัน stop out นะครับ ใครสนใจอยากลองใช้ก็ ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับ มีสินค้าเทรดหลากหลายด้วย แล้วก็ในส่วนของใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยอัปเดตแผนเพิ่มเติมมุมมองการเทรด ก็สามารถคลิกที่ ลิงก์ตรงนี้ได้นะเป็นกลุ่มไว้พูดคุยแผนของทองคำบิตคอยน์ นะครับหรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยนะครับลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติม ทางแอดมินดูไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน นะครับ กลับมาดูข่าวของสัปดาห์นี้ผ่านไปแล้วประมาณ 2 วันนะครับ วันจันทร์ ที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับ หลักๆ น่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่เริ่มทยอยประกาศออกมา วันจันทร์เนี่ยก็มีตัวเลข PMI ของจีนนะครับ ออกมาก็ดีกว่าคาดนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ห่างไกลมาก แล้วก็บางตัวเนี่ยออกมาซะต่ำกว่าคาดซะด้วยซ้ำนะครับ ก็ เป็นฝ่ายการจัดซื้อนะครับ ที่ต่ำกว่าคาด แล้วก็ภาคการผลิตสถาบัน ก็ต่ำกว่าคาด เพราะฉะนั้น ดูทรงแล้วก็หักล้างกันก็ออกไปแนวชะลอตัวนะครับ ออกไปแนวชะลอตัว นะเพราะมีเกี่ยวอยู่ตัวเดียว นะในเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับ เราไปดูตัวอื่นต่อ ตัว อังกฤษเอง GDP ก็ออกมาต่ำกว่าคาดด้วยนะครับ คาดการณ์ 0.9 นะครับ แล้วก็แต่ว่ามากกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็รายไตรมาสก็ต่ำกว่าคาด แล้วก็ต่ำกว่าไตรมาสก่อนนะครับ ก็ถือว่าคละคละกัน ก็ออกไปในแนวของชะลอตัวเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็มีตัวเลขอะไรครับวันจันทร์ที่ผ่านมา ก็มีตัว CPI เยอรมันก็ออกมา 0.00 เลยก็คือไม่ได้เป็นบวกเลย นะครับก็ถือว่าต่ำคาดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นดูจากตัวเลขของวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ทั้งอังกฤษทั้งจีนเยอรมันเนี่ยก็ออกมาในทิศทางที่ไม่ดีนะครับมาดูวันของวันอังคารก็มีในเรื่องของตัว เฟดคุณพาเวลได้มาพูดถึงแนวโน้มของการขึ้นดอกเบี้ยเหมือนว่า จะส่งสัญญาณว่าจะไม่ได้ลดดอกเบี้ย แบบรวดเร็วหรือเร็วๆนี้นะครับก็จะค่อยๆลดนะครับผมพูดประมาณว่า อาจจะไม่ลดในเร็วนี้แน่ๆนะครับทำให้ตลาดของทองคำหรือคริปโตอย่างบิตคอยน์เริ่มมีการย่อหรือพักตัวลงมาได้ นะครับ ทีนี้ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆที่น่าติดตาม ก็จะมีตัว CPI ของยุโรปก็ออกมา ตามคาดนะก็คือ 1.8 นะครับแล้วก็ต่ำกว่าครั้งก่อนที่ 2.2 นะครับอันนี้เป็นภาพรวมของตัว ยูโร แล้วก็PMI เมื่อคืนของสหรัฐก็อยู่ในโซนที่ดี นะครับกว่าคาดนะครับแต่ว่ายังน้อยกว่าครั้งก่อนหน้านี้ เล็กน้อย นะครับแล้วก็ในเรื่องของแต่สถาบันเนี่ย ฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตเนี่ยโอเคแต่สถาบันเนี่ยก็โตขึ้นอีกนิดหน่อยเพราะฉะนั้น แล้วก็จะมีตัวเลขของสถาบันตัวนี้เนี่ยที่ต่ำกว่าคาดเพราะฉะนั้นมันก็ค่ากัน นะครับแล้วก็แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวนี้ job rate นะครับตำแหน่ง งานว่างเปิดใหม่นะครับซึ่งสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นมากกว่าครั้งก่อนแล้วก็มากกว่า ก่อนหน้าด้วยเพราะฉะนั้น ตัวเลขนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่กดดันนะครับในเรื่องของการลดดอกเบี้ยเพราะตัวเลขนี้ ยิ่งมาก แปลว่าไม่ดีนะครับเพราะว่ามีการ เปิดตำแหน่ง การว่างงานเปิดใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ กลับมาดูของวันนี้ครับวันพุธผ่านมาแล้วประมาณ จนถึงช่วงเย็นนะมีอะไรบ้าง คืนนี้ก็จะมีตัวเลขของการจ้างงานภาคการเกษตร นอกจาก ADP นะ คาดการณ์ก็คือ 124K นะครับกับครั้งก่อนที่ 99 ประมาณ 124,000 ทีนี้ตัวเลขคาดการณ์เนี้ย นะครับ ถ้าไปในทางเชิงบวกก็คือตัวเลขเนี้ย ต้องสูงครับตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ส่งผลกับตัวเลขเศรษฐกิจก็จะไปในทิศทางเดียวกัน สูงแปลว่าดี นะครับถ้าออกมาใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดหรือมากกว่า ก็มีโอกาสที่ ทองคำกับบิตคอยน์อาจจะย่อหรือพักตัวลงต่อแต่ถ้าเกิดว่าออกมาแย่ กว่าครั้งก่อนหน้าเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่ อาจจะ rebound ขึ้นต่อได้ นะครับ ของวันนี้ ประมาณทุ่ม 15นะครับแล้วก็ วันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว นะแล้วก็มีราคาน้ำมันใครที่ตามน้ำมันก็ ลองติดตามตัวเลขนี้ดู ของวัน พฤหัสนะครับส่วนใหญ่สัปดาห์นี้รู้สึกว่าวันหยุดจะค่อนข้างเยอะนะ ของหลายๆชาติทั้งเกาหลีทั้งจีน นะครับที่เห็นนะครับ วันพฤหัสมีตัวเลขอะไรน่าสนใจก็คือเหมือนเดิมครับตัวเลขของการจ้างงาน สวัสดิการครั้งแรกนะครับของสหรัฐ คาดการณ์อยู่ที่ 221K นะครั้งก่อนที่ 218 ก็คือคาดการณ์ ว่าจะมีการยื่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้จะตรงข้ามกับตัวเลขอื่นๆก็คือยิ่งมากยิ่งแย่นะเพราะว่า แปลว่าเศรษฐกิจยิ่งอ่อนแอแปลว่าถ้าเกิดตัวเลขนี้ออกมาสูงขึ้น นะครับก็มีโอกาสที่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างทองคำหรือบิตคอยน์จะปรับตัวขึ้นต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าออกมาแย่กว่าตัวเลขคาดการณ์กว่า 218 มีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวลงต่อ ทองคำกับบิตคอยน์ก็มีโอกาสที่อาจจะร่วงลงต่อได้ รวมถึงตัวเลข PMI ด้วย อันนี้เดี๋ยวต้องมาหักล้างกันอีกทีนึงนะ PMI ภาคการบริการ คาดการณ์อยู่ที่ 55.4 ครั้งก่อนอยู่ที่ 55.7 ถ้าตัวเลขนี้ออกมาดีนะครับอย่างเช่นมากกว่า 50 ก็ยังเป็นทิศทางที่อาจจะดูว่าต้องหักล้างกันไหม เพราะถ้าตรงนี้ ถ้าตัวเลขนี้ออกมา สูงด้วยนะครับตัวเลขนี้ออกมาสูงนะครับ แล้วก็ตัวเลขนี้ ออกมาต่ำนะครับไปในทิศทางเดียวกันก็คือ แปลว่าเศรษฐกิจค่อนข้างแย่นะครับมีโอกาสที่อาจจะลดดอกเบี้ยทำให้ ทองคำหรือบิตคอยน์ขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขถ้าจะให้ไปเป็นแบบเนี้ย ทิศทางจะเป็นในทางเชิงบวกกับสินทรัพย์เสี่ยงก็คือตัวเลขนี้ ออกมาแย่นะครับทั้งคู่แล้วตัวเลขนี้ออกมาสูงชัดเจนมีโอกาสขึ้นต่อ แต่ถ้าตัวเลขนี้ดันกลับตรงข้ามคือออกมาแย่ นะครับออกมาก็คือลดลงการขอว่างงานลดลงแล้วตัวเลขเศรษฐกิจดันดีด้วยนะครับ PMI ดันดีด้วยทั้งคู่ อย่างนี้สินทรัพย์เสี่ยงก็อาจจะมีการปรับ ย่อหรือปรับตัวลงต่อได้ เพราะว่า มีแนวโน้มที่ อาจจะลดดอกเบี้ยช้าลงแค่นั้นเองนะครับหลักการเดียวกัน แล้วก็มีตัว PMI สถาบันเหมือนกันเลยก็คือคาดการณ์อยู่ที่ 51.6 ครั้งก่อนที่ 51.5 นะครับของวันพรุ่งนี้ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับถ้าเทียบก็ น่าจะเป็นไฮไลท์ของสัปดาห์นี้เลย ทั้งการจ้างงาน นะครับ หรือว่า non farm ก็คือการจ้างงานภาคการเกษตรแล้วก็ตัวเลข PMI แล้วก็วันศุกร์ นะครับวันศุกร์เนี่ย มีตัวเลขอะไรบ้าง วันศุกร์ก็จะเป็นรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงอันนี้ก็เป็นตัวเลข บ่งบอกถึงตัวเศรษฐกิจประมาณหนึ่งนะ 0.3 กับ 0.4 ก็คือคาดการณ์ต่ำกว่าครั้งก่อนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็การจ้างงานนอกภาคการเกษตรของเดือนกันยา 144K ครั้งก่อน 142 คาดการณ์เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ตัวเลขนี้ยิ่งสูงก็แปลว่าดี เพราะว่ามีการจ้างงานเยอะ เศรษฐกิจเติบโตจะตรงกันข้ามกับ การว่างงานนะ สูงดี ถ้าสูงตัวเลขนี้สูงดีมาก ทองคำกับบิตคอยน์ก็มีโอกาส ที่อาจจะ ลงต่อนะครับ ลงต่อเพราะเศรษฐกิจดีไม่อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องลดดอกเบี้ย แต่ถ้าออกมาแย่มีโอกาสขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะหนุนให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยน์หรือทองคำขึ้นต่อเนี่ยให้ตัวเลขเศรษฐกิจ ส่วนใหญ่ออกมาแย่ นะครับ อัตราการว่างงาน อัตราการว่างงานตัวเลขนี้ก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือตัวเลขมาก ก็แปลว่าเศรษฐกิจแย่นะครับตัวเลขนี้ ถ้าออกมามากกว่า 4.2 เนี่ย ก็จะเป็นเชิงลบ นะครับเชิงลบกับตัวเศรษฐกิจโลกนะครับแต่ว่าจะทำให้หนุนสินทรัพย์เสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขนี้ อยากให้ ทองคำหรือบิตคอยน์ขึ้นก็ต้องมากกว่า 4.2 นะครับ โอเคสัปดาห์นี้น่าจะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกราฟ ADA กัน ADA ในภาพของ Time Frame Month นะครับ เราตาม ขานี้อยู่นะผมพูดไปแล้วว่าอาจจะ ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้โฟกัสมากก็คือมาโฟกัสที่ชุดนี้ นะครับอยู่ที่ว่ามันจะขึ้นเป็นอะไรนะครับก็คืออาจจะขึ้นเป็นขา B หรือเป็นขึ้นเป็นขา 3นะครับหรืออาจจะเป็นโครงสร้างของ การ sideway ตรงนี้ซึ่งอาจจะเป็นขา A ขา B ขา C ตรงนี้นะครับซึ่งยังไม่รู้ว่า C จบไม่จบ นะครับหรืออาจจะเป็นโครงสร้างของ ขึ้น1แล้วตรงนี้เป็นขึ้น2อย่างนี้ก็ได้ถ้าเป็นภาพของเทรนหรือเป็น A ย่อ B อ่ะประมาณนี้ตอนนี้สิ่งที่โฟกัสคือขา C ผมมองว่าขา C เดิมมองว่า target ถ้าตัวนี้เป็น zigzag เนี่ยมีโอกาสลงมาถึงตรงนี้ซึ่งตอนเนี้ยมุมมองเนี่ยน่าจะถูกทำลายไปแล้วเหตุผลคืออะไรครับ โซนนั้นเนี่ยน่าจะหายไปแล้วเพราะว่า ราคาตรงนี้ไม่ได้ส่งสัญญาณในการลงของ zigzag หรือว่าถ้าลงมาเนี่ย ในสัดส่วนก็ใกล้เคียงกันแล้วแต่ตรงนี้เริ่มมีสัญญาณของการแกว่งตัวข้าง แปลว่าชุดขาลงตรงนี้อาจจะจบไปแล้วตรงนี้อาจจะเป็น cycle ใหม่ ซึ่งถามว่าจะลงต่อได้อยู่ไหมคำตอบก็คือได้ถ้าตรงนี้เป็นแค่โครงสร้างของ poly นะที่ sideway เพื่อลงต่ออันเนี้ยลงแรงกว่าเดิมถ้าลงก็คือแรงเลยแต่ถ้าไม่ลงก็มีลุ้นที่จะฟื้นตัวต่อได้เพราะฉะนั้น ถ้าภาพของมันไม่หลุด low นี้ลุ้นฟื้นตัวต่อแต่ถ้าเกิดหลุดเมื่อไหร่ภาพขาขึ้นค่อนข้างอันตราย นะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกก่อนทีนี้ก้อนนี้ สิ่งที่เราตามเราโฟกัสก็คือก้อนนี้ซึ่งตอนนี้ ก้อนนี้ที่ลงมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ย มีโครงสร้างราคาคือ1 segment 2 segment 3 segment ตอนนี้กำลังพัก segment ที่4ถ้าเป็นขา C ก็อาจจะลุ้น segment ที่5ได้อยู่นะแปลว่าถ้ายังไม่ได้ทำลายเงื่อนไขตรงนี้ในขณะที่แรงซื้อยังน้อยอยู่และไซส์ใกล้เคียงกัน พอมีลุ้นอยู่แล้วถ้าเดือนนี้ เพราะเดือนนี้มันพักแค่1แท่งก็อาจจะใกล้เคียงกันนะพัก1แท่งเหมือนกันแล้วก็ลงต่อ นะครับลงต่อแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะให้ลงเป็นแค่ขา5แบบสั้นๆแบบเป็นโครงสร้างชุดเดียวกัน นับได้2เคสนะมองในเบื้องต้นตอนนี้ก็คือเคสที่1นับตรงๆเลยก็คือลงเป็น segment ที่1 2 3 4 5อันนี้อาจจะเป็นริม diagonal แบบนี้อันนี้ลงไม่ได้โหดมาก ลง4เพื่อลง segment ที่5นะครับส่วนเคสที่2เนี่ยอันนี้จะโหดหน่อยนะครับก็คือลงเป็นขา B หรือ wave 3ตัวนี้ถ้าตรงนี้มันเป็นแค่ poly 1หรือ A ตัวนี้ปรับเป็น A B แล้วนี่กำลังขึ้นขา C เป็น 2 หรือ B นะครับ แล้วก็เนี่ยลง 3 หรือ C เพราะฉะนั้น เคสเนี่ยที่เป็น 2 หรือ B นะครับ ที่จะลง 3 หรือ C เนี่ยความโหดก็จะไม่มีมากกว่า อันนี้คือ เคสของการลงทั้ง2เคสนี่ไปในทิศทางลงทั้งคู่นะครับ แต่เคสที่ 2 ลงหนักกว่า ส่วนเคสที่จะเป็นขาขึ้น ผมมองว่าถามว่าจบได้ไหมก็จบได้ แต่เงื่อนไขคือต้องไม่หลุดต่ำกว่า low นี้ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่า low นี้ แปลว่าอะไรครับ ขา C อาจจะจบ เคสที่ 3 ก็คือขา C ในภาพใหญ่จบกำลังลุ้นขึ้น cycle ใหม่ เคสนี้จะเป็นการ support ในการขึ้น นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเคสที่3เนี่ยอยากให้เห็นการยืนของราคาอย่างน้อยอาจจะยืนเหนือแท่งเขียวตัวนี้ไปก่อน 0.1 0.413 หรือโครงสร้างราคา มีแรงซื้อมากกว่านี้หน่อย เพราะตอนนี้มันยังก้ำกึ่งนะว่ามันเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันได้อยู่ เพราะแรงซื้อมันยังน้อย มันยังไม่ได้ชัดเจนว่ามันแยก segment นะครับสิ่งที่ผมให้ข้อสังเกต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตาม ชุดนี้ต่อว่าจะ rebound ได้ประมาณไหนนะครับ จุดเริ่มต้นของชุดนี้อยู่ที่ 0.2756 นะครับ W time frame week ครับ พอเรามาดู time frame week นะครับ โครงสร้างของราคา ที่เราตามมา ผมขอ mark จุดนี้ก่อน โครงสร้างราคาที่เราตามมาก้อนนี้ อันนี้คือ segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3 ซึ่ง segment ที่ 3 ที่ลงมาเนี่ย เดี๋ยวผมขอเทียบสัดส่วนราคา นี้ลงมาไม่ถึงเกรดนะ อยู่ที่โอเค มันได้ cycle ใหม่ มันมีโอกาสที่จะเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันของภาพขาลงที่ผมบอกว่าจะเป็นเคสที่ ลงโหดๆก็คือลงขา 3 หรือขา 4 ได้อยู่ นะครับตรงนี้อาจจะเป็นแค่ segment ที่อาจจะเป็น 1 หรือ A ที่ผมบอก ตรงนี้เป็นแค่โครงสร้างย่อยนะครับ A น้อย B น้อย แล้วตอนนี้ถ้าจบขา C เนี่ย ก็ทำให้ 2 หรือ B จบด้วย เตรียมลง 3 หรือ 4 อันนี้เคสเนี่ยจะค่อนข้างน่ากังวล ทีนี้เดี๋ยวเรามาโฟกัส ตามที่ขานี้ก่อน ชุดนี้ ที่ลงมา segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3 ตอนนี้อยู่ใน segment ที่ 4 ส่วนตัวเนี่ยตามไป segment ที่ 4 ก่อน นะครับ ถ้าจะลงต่อไม่ควร break high นี้แล้ว เพราะว่าสัปดาห์นี้เหลือ4วัน ถ้าปิดแบบนี้ได้คือลุ้นลง segment ที่ 5 หรือลุ้นลงขา 4 เพราะฉะนั้น ถ้าดูตรงนี้ภาพระยะสั้นเนี่ยภาพขาลงเริ่มได้เปรียบอยู่นะ ภาพระยะกลาง ยังลุ้นขึ้นต่อแต่ภาพขาลงเริ่มกลับมาได้เปรียบตรงกลับผมมองว่าถ้าเกิดว่าเบรกตรงนี้ได้ ขาขึ้นถึงมองว่าอาจจะน่าสนใจ ในการไปดูทีนึงว่าหาจังหวะในการเข้าซื้อได้หรือเปล่า นะครับ แต่ถามว่าจบขา C ที่ตรงนี้ได้ไหมก็จบได้เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีการเบรกตรงได้เมื่อไหร่ขาขึ้นจะกลับมาได้เปรียบในเบื้องต้น แต่ถ้าไม่เบรกผมมองว่ามีโอกาสลงต่อ ทีนี้ตามโครงสร้างของชุดนี้มีการแกว่งราคาก็คือ1 segment 2 segment 3 segment แล้วก็ตอนนี้กำลังเหมือนกำลังลง cycle ใหม่เพราะว่า แรงขายค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถามว่ามันจะเล่นแบบนี้ได้ไหมก็อาจจะได้เช่นเดียวกันนะเนี่ย ขึ้นไป2แท่งเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ขายลงมาแล้วก็ ค่อยยืนต่อเพราะนั้นเนี่ยไล่เป็นชุดๆก่อนแล้วกันก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4นะครับ segment ที่4ตอนนี้ เห็นราคาก็คืออาจจะเป็นขา A ขา B ขา C ผมมองว่าจบแล้วแล้วกันตอนนี้ผมมองว่ากำลังลงขา5นะครับแต่สัปดาห์นี้มันยังไม่ได้ปิดนะ มองว่ากำลังลงขา5เดี๋ยวเรา drop ไปดูว่าโครงสร้างระยะสั้นจะเป็นยังไงต่อ มอง2เคสแล้วกันก็คือชุดนี้ยังไม่จบกรณีที่มันจบก็คือ ชุดนี้ วัดนิดนึงว่ามันเป็น non ไหม A rebound B ไป C อยู่ในเกณฑ์ของ non ได้อยู่แต่เป็น non ที่ไม่ได้แข็งแรงมาก เพราะนั้นภาพขาขึ้นลุ้นได้2เคสเช่นเดียวกันก็คือถ้าในภาพระยะสั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็น segment ที่1หรือ A ย่อ segment ที่2หรือ B ขึ้น segment ที่3หรือ C กำลังย่อ segment ที่4หรือ X ซึ่งก็ไปดูขอบเขตทีหนึ่งว่า4ไม่ควรเกินเท่าไหร่ นะครับ4ไม่ควรย่อเกินตรงนี้ถ้าเป็นขึ้น4ตอนนี้ผมมองว่าย่อมาค่อนข้างลึกนะ ถ้าเป็นขึ้น4เนี่ยจริงๆเนี่ยประมาณเนี้ยน่าจะพอต้องลุ้นสัปดาห์หน้าคือควรมีแท่งเขียวหรือมีแรงซื้อกลับถ้าจะเป็น4นะครับส่วนถ้าเป็น x เนี่ยอาจจะมี downside ได้ให้อีกนิดนึง นะครับเต็มที่ผมมองไม่ควรต่ำกว่า 0.3294 เพราะนี่ก็คือเกณฑ์ 64.8% ของ non small อยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าเป็น x ก็อาจจะลงได้อีกนิดนึงนะครับ downside ของ x ยังเปิดได้อยู่เพราะนั้นลองดูในเคสของการขึ้นยังลุ้น2เคสนี้ได้อยู่ถ้ายังไม่ทำลายผมมองว่าค่าของการ rebound ชุดนี้ยังลุ้นได้ต่อ แต่ถ้าหลุด อย่างน้อยๆหลุดตรงนี้เมื่อไหร่นะ 0.3261 ก็คือโซนนี้ ที่เป็นฐาน2เนี่ยมีโอกาสนะที่อาจจะเข้าสู่คลื่น5ค่อนข้างชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ดู time frame day ต่อครับ เดี๋ยวผมมาตามดูก้อนนี้ก่อน ในส่วนของ time frame day พอเราไล่มาดูชุดนี้นะครับ time frame day ก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ตอนนี้กำลังอยู่ใน segment ที่4ถ้าเราเทียบเอาสัดส่วนคล้ายๆกันผมมองว่าอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้ก็แปลว่า ชุดนี้ก็อาจจะพักแบบนี้แล้วลงต่อ ได้เช่นเดียวกัน แต่ในขอบเขตนะเพราะว่าถ้ามันมากเกินเนี่ย ก็อาจจะเป็น4จบแล้วลง5นะครับแค่นั้นเอง มันเดี๋ยวตามท่อนขาลงตรงนี้ก่อน นะครับว่ามีโอกาสจบตรงไหนแต่ตอนนี้มีสัญญาณใน time frame day ตอนนี้เหมือนกำลังส่งสัญญาณในการแยก segment แยก segment คืออะไร ก็คือเป็นการแยกของคลื่นย่อยที่อาจจะเป็นคลื่นปรับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น1หรือ A ที่กำลังปรับเป็น2หรือ B ถ้าแยกแบบนี้และแรงซื้อน้อยอยู่ โอกาสที่จะทิ้งตัวลง3หรือ C แรงๆก็มีนะครับ หรืออาจจะเป็นการแยกของแบบนี้ก็ได้ลงมาแล้วก็ปุ๊บทิ้งแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ลงเป็นไปได้หมดนะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกก็คือถ้ามันแยก segment แล้ว การให้ระวังการเปลี่ยนเทรนของชุด cycle ไป ซึ่งตอนนี้ภาพขาลงในระยะสั้นยังได้เปรียบนะครับ ขาขึ้นก็เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดู loop โครงสร้างด้านในแล้วกันว่ามันมีโอกาสครบไหม drop ไปดู time frame 4 ชั่วโมงพอ drop มาดู time frame 4 ชั่วโมง โครงสร้างด้านในของชุดนี้เราเห็นว่ามันเป็นก้อนเดียวกันนะที่ลงมานะครับจบที่ low นี้ และราคาก็เริ่มมีการดีด rebound พอดูแบบนี้ ชุดนี้ก็เหมือนลงมาเป็นอย่างที่เราเคยดูกันก็ตัวนี้เป็นโครงสร้างของ segment ที่1 segment ที่2นะครับ1หรือ A 2หรือ B นะครับลงมา segment ที่3หรือ C segment ที่4หรือ X ลง segment ที่5หรือ A ทีนี้ลองเช็คดูว่ามันจะเป็นเคสของอะไร ถ้าเป็น Impulse เนี่ยน่าจะโดนตัดนะครับกะด้วยสายตานะ ก็คือตอนนี้คลื่น5น่าจะยาวกว่าคลื่น3ลองวัดดูครับ อันนี้คือคลื่น5ไปเทียบกับคลื่น3ยาวกว่าชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Impulse ตรงนี้ต้องเกิด 5 extension นะครับเป็นว่าคลื่น1ไม่ขยาย3ไม่ขยายแต่เกิดคลื่น 5x ลองเช็คความยาวของ 5x ต้องยาวอย่างน้อย 100% ของ1บวก3หรือ 164.8% ของคลื่น3ถ้าเทียบความยาวตรงนี้ยังยาวไม่ถึงเกณฑ์ของคลื่น5ด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นในลองเทียบของคลื่น3ก็ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นเคส non ก็ยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเป็น non คืออาจจะเป็นขา A ขา B ขา C ขา X ขา A แล้วตรงนี้อาจจะลังลุ้นขา B ซึ่ง B อาจจะเป็น B ที่จบตรงนี้แล้วลงต่อขา C เลย หรืออาจจะเป็น B ที่แยกเป็นขา A น้อย ย่อ B น้อยก่อน แล้วค่อยขึ้น C น้อย แล้วก็จบ B ไปลง C แบบนี้ก็ได้ แปลว่าถ้าดูในลูปโครงสร้างย่อยระยะสั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะลงต่อ แต่จะทำลายเงื่อนไขนี้ก็ต่อเมื่ออาจจะเบรกอย่างน้อยๆสัญญาณที่เร็วที่สุดคือเบรกขา x ตรงนี้ไปก่อน คือ 0.3850 ภาพขาขึ้นถึงจะกลับพอได้ลุ้นนะครับ ส่วนตัวยังมองว่ามีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวลงต่อนะครับหรือว่าอาจจะลุ้นเป็นแค่ขา A อย่างนี้ และตรงนี้เป็นแค่ขา B ก็คืออาจจะลุ้นเด้ง C ก่อนแล้วระยะสั้นถ้าจะสวนก็ลุ้นเคสนี้ก่อน นะครับแต่ภาพระยะกลางอย่าลุ้นที่จะลงอีกสักขาหนึ่งจนกว่าอาจจะเห็นการเบรกกลับมาเบรกตรงโซนนี้หรือโซนนี้ให้ได้ก่อน ทีนี้เราไปดูตรงชุดนี้ครับ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่5เรามาดู time frame 1ชั่วโมงถ้าตรงนี้คือ segment ที่4ใช่ไหม เดี๋ยวผม drop มา1 2 3 4 1 2 3 4 5 segment ที่6 segment ที่6อาจจะแบบเป็นขา A ขา B ถ้าตรงนี้เป็นขา C เบื้องต้นในภาพระยะสั้นของการย่อชุดนี้ถ้ามองว่าตรงนี้เป็นน้อย ก็อาจจะจบที่ตรงชุดนี้ต้องเห็นสัญญาณของการกลับตัวอย่างน้อย1ชั่วโมงถ้าจะดีด rebound ขึ้นต่อแต่ถ้าไม่ในรูปโครงสร้างของภาพระยะสั้นเนี่ย อาจจะยังลุ้นที่อาจจะย่อลงต่อได้ ชุดนี้นะครับ พอดูกรอบการเทรดผมมองว่า ไอเดียที่1ก็คือตรงเนี้ยถ้าเป็น poly นะถ้ามันจะจบก็คือ A B ถ้า B จบนี้ก็คือเดี๋ยวอาจจะลุ้นเด้งขา C เพราะฉะนั้นย่อลงมาตรงนี้ผมมองว่าลุ้นเด้งสั้นๆได้ แต่ให้ระมัดระวังเคสที่เป็นคลื่น4หรือ x ที่จบ A B C X A B ขา B ที่จบที่เตรียมลงขา C เพราะมันสามารถลงต่อได้ เลย เพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดของ1ชั่วโมงก็เลยมองว่าถ้าราคานะครับ ยังไม่จบเป็นแค่ B เนี่ยผมมองว่า อาจจะย่อไม่หลุดตรงนี้และลุ้นดีดขึ้นต่อได้ก็คือตรงนี้แนวรับระยะสั้นก็คือ 0.3425 แล้วก็ 0.3519 18 0.3506 ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเอาไม่อยู่เป็นโครงสร้างของ นอนใช่ไหมก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5 segment ที่6เนี่ยลง segment ที่7อาจจะมาถึงตรงโซนนี้เพราะฉะนั้นขา buy ให้ระวังโซนนี้ด้วยอันนี้จะเป็นโซนแนวรับถัดมาก็คือ 0.3216 แล้วก็ 0.3296 ผมมองว่าตรงเนี้ยเป็นลุ้นที่อาจจะเด้งหรือ rebound ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะปลอดภัยหน่อยก็อาจจะรอดูตรงโซนนี้นะครับแต่อันนี้พอลุ้นเด้งสั้นๆได้ถ้าโชคดีก็คือลุ้นกลับตัว ส่วนถ้าชุดนี้ดีขึ้นมาไม่ผ่านตรงโซนนี้ก็คือลุ้นเป็นแค่ขา C นะครับที่อาจจะการไปเด้งเข้าลงต่อหา segment ที่ขา C ใน cycle ไปคือ 0.3711 แล้วก็ 0.3807 นะถ้าเด้งไม่ผ่านตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นขา A ขา B ขา C แล้วลงต่อ ชุดหนึ่งหรืออาจจะเป็น โครงสร้างของขา A ขา B ขา 4 ของขึ้น 4 ที่จะลงต่อนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วย่อยังยก low ได้ก็มีลุ้นที่ขา 4 อาจจะจบที่ตรงนี้ และลุ้นขึ้น cycle ใหม่ก็คือเส้นสีส้มนะก็จะไปหาแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ 0.41012 แล้วก็ 0.4126 ประมาณนี้แผนของตัว ADA ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อย พอเรามาดูประกอบกับรอบ Sto ตอนนี้ time frame day กำลังจะลุ้น oversold นะครับลุ้น oversold ส่วน 4 ชั่วโมงลงมา oversold แล้ว 4 ชั่วโมงลงมา oversold แล้ว เพราะฉะนั้นตรงชุดนี้ ถ้าดูภาพระยะสั้นผมมองว่าเดี๋ยวถ้าลงมาอีกสักขาหนึ่งเนี่ยผมมองว่า4 ชั่วโมงน่าจะพอลุ้นได้แล้วลุ้นที่อาจจะดีด เนี่ยอาจจะรอเนี่ยกด1 ชั่วโมงลงมาเพราะนั้นอยู่ที่ว่ามันจะย่อ เพราะนั้นถ้าดูจากแผนเบื้องต้นตอนนี้ก็คือโซนแนวรับเนี่ยถ้ามันหลุดตรงนี้ลุ้นเด้งได้ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนแนวรับถัดมาของเคสที่ผมบอกเลย ส่วนโซนแนวต้านถ้าราคาวกขึ้นต่อเลย ก็แผนเดิมเลยก็คือตรงโซนนี้ผมมองว่าอาจจะหาจังหวะ sell หรือ short ได้ ประมาณนี้แผนน่าจะครอบคลุมแล้วแหละ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นไอเดียในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ